ครับ สวัสดีครับ วันนี้สัมฤทธิ์บ้านนาก็สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นบอกให้ใส่เบ็ดให้เบิ่งอีกแน่ว่าซั่น ผมก็ได้ มื้อนี้ก็ฝนบ่ตกปานใดครับ มันเซาแล้ว <coughs> อากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้ มื้ออากาศทงไร่ทงนาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สัมฤทธิ์บ้านนาก็สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้สิลุ้นกัน อากาศกำลังสิตก ดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินเด้อพี่น้อง เห็นบ่น้อเนาะ มากับลูกสาวกับลูกชายล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ด ผมก็ปักเบ็ดแล้วล่ะพี่น้อง ผมใส่ห้าสิบหลัง เฮ็ดใส่ซ้ำเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีโอกาสดี ฟ้าก็ บ่มีฝนพี่น้องมื้อนี้ คิดว่าคือสิได้อยู่ดอกกบก็ได้ สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่หลังจากพ้น พักเบ็ด หลังนี่นะครับ นี่วิธีใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดกบ เอาก็เฮ็ดให้มัน เป็นเปลี่ยนจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ พอได้ ให้มันนั่นเฮ็ดกวนน้ำสีขุ่นๆจักหน่อย เพราะว่ากบมันจะมักแบบนี้ เฮาเฮ็ดพางพางมา ผมก็ปักไว้ ห้าสิบหลังครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องมาลุ้นกันคือเก่าดอกพี่น้อง มื้อแลง มาลุ้นกันเบิ่งว่ามัน สิได้แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ กบมื้อนี้มันฮ้อนฮ้อนผมก็คิดว่ามันเอาเอาสิมันคงสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชม รับฟังก็ขอ กดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์ จักคนนี่เด้อพี่น้องเด้อพอติดตามสัมฤทธิ์จักคนเนี่ยให้พี่ พอให้สัมฤทธิ์มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง สู้ๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อแลงเฮามาลุ้นกันไหม มื้อนี้ก็ จะพยายามกลับขึ้น สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็บ่ ให้พี่ให้น้องลุ้นกันมื้อแลงครับ กดกดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ พอให้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง แรงลุ้นกันพี่น้อง ผมก็ พาพี่พาน้อง ไปเอาหมอเบ็ดแต่ก่อน มันมืดจักได้เฮาจะค่อยออกออกมา เอา พี่บ่การเสียเวลา ส้มเหรอครับ โอ้ยตายเอาครับมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เอา ลุ้นกันลองเบิ่งพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้อง ได้อยู่พี่น้อง กบดิพี่น้องนะ อ้าตัวตัวนี้ตัวใหญ่เด้พี่น้อง นั่นนะ กบใหญ่เลยพี่น้อง ได้แต่แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาผมกบปลดกบกันครับพี่น้องมันสิหลุด กบตัวใหญ่เลยพี่น้องใหญ่ครับอยู่ เอา เอาอีกแล้วพี่น้อง อัน เห็นบ่น้อพี่น้อง เห็นบ่น้อ มือกล้อง ส่งเองเลยครับพี่น้อง นะกบ สามแต้มแล้วพี่น้อง ลุ้นกัน อีกจัก ยกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้อง คุณ เห็นบ่เนาะ ดินดาวดาวอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้ก็สมควรอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่เติบอยู่ นั่น นั่น เอา สี่แต้มแล้วพี่น้อง สี่แต้มแล้ว อ๋อลุ้นกันพี่น้องเอ้ย นะ ได้ละโอ้เห็นหงบ่เนาะนะ นี่พี่น้อง เกี่ยวกอเขาเลยพี่น้อง โอ้ ชีวิตบ้านนาก็เป็นสิเนาะพี่น้องเนาะ ได้กบ ใส่เบ็ดกบพี่น้อง ยามนี้ก็ได้ เอาเอาไปสักวันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลุ้นหลังไหมต่อไปเฮา เก็บคะแนนกัน พี่น้องมาลุ้นกันอีก แต้มที่ห้าเด้อพี่น้อง แต้มที่ห้านี่พี่น้องโอ้นะ เอา นะ เอาอีกเอาใส่ เอาใส่อัน กบ บ้านเฮากบอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง หาแต้มแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องมาลุ้นกันครับอยู่ในถุงนี่ เห็นบ่น้อพี่น้อง นะ ได้หาตัวพี่น้อง มันจะตัวสมควรอยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่ มื้ออื่นเช้าลุ้นกันอีกเทียนึงเนาะพี่น้องเนาะ กบบ้านนานะครับ มื้ออื่นเช้าลุ้นกันอีกเทียนึงเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง ตัวนี้ลูกออดจักหน่อยพี่น้อง เก็บซะก่อนพี่น้องเฮา เอาครับมื้อนี้ มาลุ้นกันจะได้จักแต้มเมื่อคืนก็ได้หาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อเช้ายามมื้อเช้า เบิ่งพี่น้อง บักใหญ่เลยพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง คุณนะ อันนี้ได้สี่ตัวเลยพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้ อีสานบ้านนา เฮาก็อาหาร แซ่บอาหารนัว เอาไปหมกไปอ้อมก็ได้เด้อพี่น้อง มันเป็นจังซี่ล่ะอีสานบ้านเฮาชีวิตบ้านเฮานะ มาเอาใส่กบตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่แหละ ดินตามตามอยู่ ย่านมันหลุด ก็เลย บ่ทันได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ดีใจแฮง เอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็สัมฤทธิ์บ้านนาก็ ขอฝาก ให้พี่ให้น้อง กดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์บ้านนาในเด้อพี่น้องเด้อ สัมฤทธิ์บ้านนาก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องสำหรับคลิปหน้าก็สิ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สัมฤทธิ์บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ สัมฤทธิ์สิพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเขาก็งามงามพี่น้อง พุ่นน่ะ เขา น้ำบ่ท่วมมัน งามครับเขา มันก็ เป็นลำต้นแล้วพี่น้องเอา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องจงมีแต่ความสุข เมื่อสุขทุกคนนะครับขอขอบคุณครับ